แม่สามสิบสองนิ้วเลย
นี่ครับ กำลังประกอบกันแล้ว อันนี้ก็คือมาฮอดขั้นตอนการวางช่องพอร์ตนอนว่าการวางลิ้นครับนี่ครับอ่าเราสิเฮ็ดสไตล์ใหม่เด้อบัดเนี่ยคันเนี่ยอ่าบอกไว้ก่อนอ่าเดี๋ยวทุกคนสิตกใจว่าอ้าว
สาม
คือเฮ็ดแบบนี้
สาม
นี่ครับแต่เกาลิ้นตัวนี้ครับที่วางจุดหน้า สุดหน้าแต่ว่าปล่อยหลังนะครับอ่าก็คือสิเฮ็ดให้ช่องลมออกจากตูดครับอ่าเพื่อสิวนเข้านี่ทางนั้นก็สิวนเข้าแต่บัดนี้เฮ็ดแบบใหม่ครับ ก็คือเจาะให้รอดเข้านี่เลยแล้วว่าบ่ต้องรัดไหลซั่นแล้วว่า เปิดปึ้มตำตึ้มเฮาหันเลยแล้วว่าออกหันแล้วว่า
ของตุ่มกันเลย
เออเออนี่ครับสูตรเซาะร่องครับอันนี้เจาะหูเลยนี่ครับ
สาม
อ่าเดี๋ยวสิว่าแบบไหนนี่ครับก็คือช่องพอดแต่เก่าสิปล่อยนี่ครับ อืมแล้วก็สิมีลิ้นกลางครับ อ่าลิ้นกลางเรียกใกล้กลางล่ะบัดนี้บ่เอาสิเอาแบบเจาะหูครับเนี่ย อ่าแบบไม่ไปเรื่อยของเราเจาะหู ซ้ายขวาครับ
ไม่
อ่าบัดนี้ก็สิมีลิ้นครับ มีเหลียกไก่อืมแบ่งระหว่างล้มซ้ายขวาครับนี่ นี่ครับ กับการวาง อ่าดิน วางช่องพอดนะครับพอดก็สิจ่อออกหันครับ ตู้เป็นตู้แบมพาดเลยครับเนี่ยตู้ฟาด ตู้ทุบ นี่ ข้างหน้านี่ก็ สองข้างๆสามครับอืม นี่ที่วางตามตีตีเส้นนะครับคือข้างหน้าที่วางหน้าดอกคือสอง สองนิ้วครับแต่ข้างๆนี่ เป็นช่องล้มหน้าครับ สามครับด้านข้างนี่สามแล้วครับเนี่ย แมนบ่สามแมนแมนแล้วเนาะ ข้างๆสามมันบ่ เนี่ย
ครับครับ
ข้างๆสามนิ้วแล้วครับข้างหน้าสองนิ้วครับมองหน้าดอกครับนี่อ่าเข้าใจตามนั้นครับนี่ประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเราประกอบไปเรื่อยเดี๋ยวเบิ้งไปเรื่อยๆครับ สร้างพงก็อยู่นี่นั่ง ดูแลงานอยู่นี่เหมือนกัน เดี๋ยวเวลาแล้วแล้วไฟพ้นเดี๋ยวสิวัดเบิ่งว่าแต่ละห้องอ่ะมันจะได้จักคิวจักคิวเดี๋ยวสิวัดเบิ่งอีกทีนึงครับ อืม
เดี๋ยวต้องรอสั่งต่อมาวัดนะ
อ่ารอสร้างต่อมาวัดคิวอยู่หั่นว่า ว่าสิได้จักคิว
ต้องรอสั่งต่อมาวัด
หินกับทรายสิได้ยังละกะปีบบ่ซั่นว่า นี่ครับ คือเรา ตัดให้เป็นแซกเลยครับเนี่ยตัดให้เป็นแซกคือรูปนี้แหละครับเนี่ย แล้วก็ไปเจาะกลางนั่นนะครับนั่นจังที่เห็นนี่ตามที่เขาวางไว้เบิ่งจับชิ้นนี้ขึ้นเบิ่งดูซะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราวาดรูปก่อนหาให้เราวาดรูปก่อน แล้วสิเอาอีกรูปนึงแล้วว่ารูปเดียวพอแล้วว่า
ได้ วาดรูปกัน
วาดรูปเดี๋ยวเราจะไปตัดอีกทีนึง โอเค ตัดเฮ็ดแบบนี้ครับนี่ตัดไม้แบบนี้แบบทั้งข้างเนี่ยครับเอาจากทั้งข้างก็เลยหดเข้ามาครับอ่าหดเข้ามาอ่านี่ ตัดสมัยทั้งข้างแต่ว่าบ่ให้สูงครับนี่เอาเอาเพียงเสมอนี่ครับนี่ แล้วก็มาเจาะกลางเนี่ยครับแล้วก็มาเจาะช่อง นี่คือ เนี่ยไม่แบบครับ อืม มันเป็นแบบจะๆอันนี้คือ
เฮ้ย
ถึงแล้วล่ะหลวงพี่ เออ
เอาไปดู
แล้วเจ้าไปว่าตัดต้นข้างล่างนั่นเอง
นี่คือเหลียกไก่ได้ครับอันนี้
เรียก
เดี๋ยวไกลออกลืม
อันนี้สิใส่เหลียกไก่แล้ว
ลืมตัวนี้
คือตัวแบ่งห้องครับ ภาษีล้มแลน
ลืมตัด
อ่าเดี๋ยวเรามาใส่เบิ่งครับตัดเหลียกไก่ละ นี่ครับคือการ
เอาไปนั่นก่อน
วาง ลิ้น
เดี๋ยวเอาไปทางนั้นเลย เพราะว่าที่เอา
น่าจะลอง
ตัดเป็นผักเสียครับคือกันน่ะ แต่ตัวกลางบ่ได้เจาะครับแต่ก็บ่แน่ เพื่อเรา อยากเจาะเราก็สิเจาะคือเก่านั่นล่ะแต่มันเจาะบ่ได้ครับลิ้นเป็นลิ้นเป็นเหลียกไก่ครับอันนั้นบ่เป็นลิ้นละเหลียกไก่
อยากไกล
หม่องแบ่งลมครับ ทั้งนั้นมาปะทะทั้งนี้ทั้งนี้ปะทะทั้งนั้นให้แล่นออกกลางครับ นี่เจาะช่องนี้ครับคือช่องพอดนี่ ครับ
อยากไกลไปพ้นนะ
ใส่เหลียกไก่ละอ้าวแม่มันโง่ลงเลยนะ
ซื้อไม่เราเลย
อ่ะเดี๋ยว <coughs> ให้ลองกัน <coughs> นี่ครับ
เอ้ากลับขางมัน
คือ
กลับขางกลับขาง
การ เดี๋ยวให้ตะแมกระวัง ลิ้นวางนั่นให้เบิ่ง
ได้ถ้าตัดไปทางเดี๋ยวเขาก็ได้
นี่ครับเป็นหม่อง แขวนดอกครับหม่องใส่ดอก ไอช่อง ทั้งหน้าเป็นสองนิ้วแล้วครับข้างๆเป็นสามนิ้วครับ เพราะว่าเป็นล้มหน้าดอกครับ
นี่ โอ้ แน่นอนอยู่ตั้ง
ทางนี้สิเป็นล้มหน้าดอกครับนี่เป็นช่องที่เหลืออยู่เนี่ย ล้มก้นให้ออกนี่ครับเนี่ยสไตล์ใหม่ของเรา แล้วก็ไปทะลุเข้าข้างหน้าครับนี่ลิ้นว่างแล้ว เบียกไก่ นี่ครับ กำลังประกอบไปเรื่อยๆละ กับตู้ซับดอกสิบนิ้วแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบแบบมาฮือมาจังหน่อยบุบบุบอืม เบิ่งว่าจะเป็นจังได ชุดใหญ่ครับชุดนี้ ของ อีซู X Series ครับอืม สร้างดิ่งก็มาแล้วมื้อนี้ก็ได้ บายน้ำจังหน่อยแหน่นะว่าอืม คันบ่ให้บายเดี๋ยวสิจูดแล้วว่า
ตั้งไปไหนอย่างวะ
เราเอาไอ้
ตั้ง ตั้ง
ฉากครับลงไปตั้ง
ล่องฉากนะ
ได้ฉากบ่แล้วว่า นี่ครับ
เอาอาจารย์เนี่ยละ
กำลังวัดฉากมันยังครับให้ได้มุมได้เหลี่ยมได้ลายล่ะอืม นี่ครับ
อืมต้องดันทางคุณเอาเข่ามาจ้ะ จริงๆสิอืม
ตู้แบมพาดครับเนี่ย
อืมต้องดันทางคุณเข้ามา
วางลิ้นสูตรใหม่ เจาะ
เออเออ
ทะลุทะลวง
อืมได้
อันนี้สามนิ้วครับด้านข้างเป็นล้มหน้าดอกครับสามนิ้วฟังทางไหนล้มมันแลนมานี่ แต่ว่าข้างหน้าดอกสองนิ้วแล้วครับ
ไป
มองที่ผมสี่ไป
อืมไม่ยอดจ้ะจะดึงออกเลี่ยน
ยังยัง
มองนี่สองนิ้วความห่างจากไม้
ดึงออกมายิงน็อตก่อน
แขนหน้าดอกครับ อันนี้สามนิ้ว นี่ครับ ช่วงลิ้นก็ อันนี้เหลียกไก่วางกึ่งกลางนะครับวัดเอาดึงจากตู้ข้างซ้ายข้างขวาว่ายาวเท่าไดหารออกครับ ให้วางเลยกลางเลย คือสับเหลียกไก่ลงไปกลางเลย
ไกลไว้พ้นหรอ
ครับมานี่เราเฮ็ดแบบใหม่คือว่าจดนี่เลยจดหน้าจดหลังแต่ว่าเจาะหูทะลุนี่ครับเพื่อเสียลมมันออกนี่เลยลมออกข้างครับลมตูดออกข้างไปทะลุหม่องเป่าของเคียงทางคงออกหันเลย คือหูพอดนี่ครับ เบิ่งไว้ดีๆสูตรนี้เป็นสูตรใหม่อีกแล้ว ของตาแม็ก อาจารย์แม็ก นี่ครับคือบางหนึ่งมาประกอบติดได้นี่แล้วเอากาวแปะๆไปเพื่อสิได้พื้นที่แล้วบัดนี้ก็โยกออกมาขันข้างนอกครับกับหม่องแขนหน้าดอกครับกับหม่องเป็น อ่าลิ้นเป็นหยังอ่ะเดี๋ยวมา
นี่นะครับ
<coughs> ประกอบข้างนอก
สองนิ้วนะครับได้เลย
พอประกอบข้างนอกแล้วก็สิยกมาสุบเข้าในนี่ครับอันนึงตาแม็กกำลังสิติดอยู่ อ่ากำลังสิติดกงติดกาวอยู่ วิธีติดก็คือ เบิ่งเอาครับนี่ครับ หัวไม้ทับเป็นจังไดให้เบิ่งในคลิปเด้อครับนี่ หัวไม้ไปทับเอาแบบใดเฮ็ดวางจังได อย่างที่บอกช่องทั้งข้างเป็นสามนิ้วครับแต่ว่าช่องทั้งหน้ามองหน้าดอกสิบสองนิ้วครับตามที่มือผมชี้เด้อเป็นล้มหน้าดอกฟังทั้งเนี่ยแต่ล้มล้มตูดสิออกทั้งข้างนี่ครับเนี่ย อืม นี่กำลังเริ่มขันน็อตขันหยังแล้วครับทุกจุดทุกอย่างต้องขันน็อตสกรูให้ดีครับแน่นๆหนาถาวรครับแข็งแรงแข็งแรง นี่
แทงมือของ
ผู้ขันก็มาแล้วผู้ขันก็ต้องให้ผู้ซื้อดิ่งครับเพราะว่าสิขันได้ตรงครับขันบ่เซบ่เป๋ครับ อืม อืม ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์มาขันเอง เรียนมาแล้วจบมาแล้วหลักสูตรการขันอืมขันจังไดขันได้ตรงอืม จูดจังไดให้ใหม่เรียนมาเบิดแล้ว <laughs>
เรียนมาแล้วติ
เออเรียนมาเบิดแล้วผ่านมาแล้ววิชาทุกขั้นตอนเออ
วางยาแบบไหนก็วางแล้ว
เออ <laughs> เฮ็ดแบบใดให้ควรขึ้นก็เฮ็ดมาแล้ว
แย่แย่แย่
<laughs> อืม นี่ครับ กับการประกอบตู้มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งการประกอบตู้วิธีประกอบ อ่าของตู้เครื่องเสียงครับ อันนี้วางลิ้นสูตรใหม่ของเราอีกแล้วสร้างแม็ก ใน
เอาไหมวะ
ยูซู X Series ครับดอกสิบนิ้วครับ
เอาครับไม่ไม่ไม่
แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบแม่เหล็กสิใหญ่แล้วครับดอกเนี่ย แม่เหล็กบึกๆจังหน่อยแต่ต้องมาเบิ่งอีกทีนึงว่าสิสรุปกันว่าได้ดอกไหนครับ อืม ท่านได้สรุปดอกครับว่าสิใส่แบรนด์ไหน มีให้เลือกอยู่
ได้ปะ เอาไปตรงไปขอบนอกเลย ให้มันตรงกันเอายัง
ก่อนสิวัดตรงก็ต้องตีเส้นตีหยังไว้ครับขีดดินสอกดินสอไว้คือยังเพิ่นเฮ็ดน่ะ นี่สร้างผมก็สร้างดิ่งเพิ่นกำลังจัดการสร้างต่อบ่ว่างมื้อนี้สร้างต่อติดธุระก็เลยบ่ได้มามื้ออื่นค่อยสิได้มา อืม นี่ครับ การเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ต้องดูความละเอียดเรียบร้อยครับนี่เห็นบ่สร้างแบบเราใส่ฉากใส่หยังวัดเบิ่งเบิดครับว่ามันซ้ำกันซ้ำใดต้องให้มันเป๊ะๆเด้อครับตัวเลขอ่าต้องให้มันแบบคล้ายๆว่า เคลื่อนหน่อยที่สุดครับอืมหรือว่าเคลื่อนบ่ได้ที่ว่าได้ครับแต่ว่าต้องให้น้อยที่สุด อ่าเพราะว่าถ้าผิดพลาดมามันก็เสียงอาจสิบ่ได้ balance หูเรา อืมถ้าฟังแล้วมันก็สิปวดหอกปวดหูครับอืมเสียงบ่ได้ตัวเลขบ่ได้ตามต้องการน่ะอืม หูข้างนั้นปวดฟังหูซ้ายทะลุหูขวาครับมันต้องเสียงดีๆฟังเลยทั้งสองหูครับ อืมฟังแล้วแบบนอนหลับแบบเคลิบเคลิ้มครับอืม ใช่มาลองฟังบางคือยังจะพ้นเบาตู้เครื่องเสียงชุดแอบดังนี่ผู้ใดมักเบียดได้ร้อย
อืมเลยเลยแค่ซื้อ
เบียดนึบๆเบียดนุ่มๆมาเลยครับอืม
ตะปู
ประเภทเบียดได้ห่อเข่าลำฟังครับอืมมันลอยไกลอืม นี่สิมักแบบตกอยู่หัวโปรตีนนี่ก็ได้แล้วว่ะเสียงเบียด <laughs> เปิดขึ้นปุ๊บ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 อยู่ข้างๆนี่หูนี่ก็ได้แล้วว่ะ เออแล้วแต่ ว่าสิวางจูนแบบไหนแล้วว่ะจูนได้ตามสั่งแล้วว่ะ อืมเสียงปนกกระเวกห้องแล้วว่ะ <laughs> อืมพอถึงตู้แอบดังเนี่ยเสียงปนกกระเวกกระเวกห้องซั่นน่ะสิกังวานแจ่มใสส่ำใดขึ้นบ่เงาพี่น้อง เออเคยได้ยินบ่ว่าเสียงนกกระเวกเป็นแบบใด
มันก็เราเบรกเรื่องใดเลย
เออ
ผมก็บ่รู้จักคือกัน
อืมประเภทเสียงเบียดได้ห่อเข้าน้ำฟังเพิ่นว่าอืมสิสมคำล่ำลือส่ำใดจังค่อยมาติดตามครับอืม เว้าเล่นเว้าหัวครับพี่น้องเอ้ย นิดๆหน่อยๆเว้าไปแหน่แง่ไปนำ เปิดพุ่มไม้ความเว้าแห่งหลาย หักผลไว้ตีไม้ก็บ่ฟังคือเพิ่นว่านั่นล่ะ หน้าลายติไผพ้นบ่บ่ได้ลายดอกเว้าไปซื่อๆอืม พุ่นคนหน้าลายยืนอยู่พุ่น <laughs>
นี่ล่ะติ
อืม นี่ครับหลังจากขันข้างนอกแล้ว ติดแล้วก็ติดติดนั่นครับเอากาวหยอดไว้แล้วเพื่อสิได้มุมได้ฉากติดแล้วมันเอาไปขันวงหนึ่งพอขันแล้วก็มาวางนี่ครับอืม มันก็สิได้ตามช็อตที่ว่าเราต้องการครับนี่ นี่ครับ อย่างที่บอกนะครับข้างๆนี่สามนิ้วครับสามนิ้วว่าสามนิ้วพอพ้นเนี่ยสามนิ้วตลับเมตรเด้ออันนี้สองนิ้วครับเนี่ยมองนี่ช่องหน้าเป็นล้มหน้าดอกครับมองนี่เที่ยวไป ให้มันแลนซ้ายแลนขวาอยู่นี่แหละมองนี่ที่เป็นล้มหลังตูดดอกนี่ที่ออกนี่นี่ข้างๆนี่ จ่อหุ้ยออกเลยแล้วว่า บ่เฮ็ดสั่นละเฮ็ดยาวๆติดกันไปข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็จ่อหุ้ยมันออกเอาแล้วว่า เกี่ยวมานี่ครับ เดี๋ยว จังค่อยจะมาเบิ่งว่าตู้ใบนี่สิมันสิได้จากคิวแต่ละช่องแต่หยังสิให้สร้างต่อมาเป็นผู้ กำหนดกฎเกณฑ์มื้อนี้บ่ว่าง
นี่บ่ว่างบ่ว่าง
ผู้วัดคิวผู้วัดหยังผู้ขายปูนผู้ขายทรายท่านมาผู้ขายหิน
<laughs>
สิให้มาตักใส่คิวให้อืม
ขายบ่อยู่
นี่ครับกับวิธีการประกอบตู้ครับ เบิ่งไปแต่ละคลิป
ได้แล้ว ต้องใส่กระติงออก
<coughs> เพื่อ สีนำไปต่อเติมกับผู้ใดอยากเพิ่มเติมกับการเฮ็ดเครื่องเสียงครับอืม
เอาสั้นๆเลย
นี่แหละเฮ็ดให้เบิ่งฝากผลงานไว้ทุกคลิปทุกคลิปครับกับวิธีการเฮ็ดบ่เฮ็ดหน่อยก็เฮ็ดหลายในคลิปแต่ละคลิปเนี่ย
คือนิ้วนึงก็ได้แล้ว
เฮ็ดไว้ให้เบิ่งครับพี่น้อง โอเค นี่ครับ ก็คือเขาออกมาประกอบของเราขันขันให้มันเบิดครับขันแล้วให้มันเป็นเซตแบบนี้ครับอันนี้คือแขนหน้าดอกครับฟังทั้งนี้ก็จะเป็นหูลิ้นครับอ่าวางเข้าไปป่ะนะ นี่ครับ ต้องให้ด็อกเตอร์มา จำแนกให้เบิ่ง นี่ครับคือวางเข้าไปแล้วก็สิได้ออกมาในรูปนี้ครับนี่คือการวางลิ้นวางอย่างแล้ว เออวางนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวจอหูพอร์ตครับอืมวันนี้ก็สิอาสั่งพงตีเส้นรูปป่ะเนี่ย อันนี้เอาวางลงไปคือทั้งขันนะครับขันแต่ข้างนอกเพื่อประกอบเดี๋ยวสิไปขันยึดกับตู้อีกทีนึงก่อนสิขันยึดตู้เฮ็ดแบบไหนวะสิครับก็คือตีเส้นก่อนนะครับ นี่ลงไปวาดรูปก่อน นี่ขีดวาดรูปครับ
ต้องกันบ่
ว่าไม้มันอยู่ซื้อใดซื้อใดครับนี่ นี่ครับ เพราะว่า
ต้องกันบ่
ตีเฮ็ดหยังมาตีตีเส้นเฮ็ดหยังมาตี
ต้องกันนะเป็นได้บ่ได้ประกอบ
ตีเส้นขันน็อตครับ ตีเส้นไว้นี่คือเขาเวลาเขาสิขันน็อตคือเขา
ดึงไปนะ
เขาสิยกตัวนี้ออกครับเนี่ย
ดึงไปเนี่ยให้ผมเลย
นี่ครับเนี่ยเดี๋ยวไฟพ้นที่เอาให้เบิ้ง นี่ครับ
เอาละ
คือ
ออกลายเพราะ
ตีเสร็จแล้วบัดนี้ก็สิยกออกยกตัวนี้ออกก่อนครับบัดนี้สิมาจ่อหูก่อนครับเนี่ย
พอดีเสร็จเลย
อันนี้มัน
ต้องเอาสว่านจ่อหูไหลก่อนครับว่าสิวางจากหูจากหูจ่อพอได้จ่อแล้วปุ๊บบัดนี้เขาก็สิมาวางครับบัดนี้
สาม
วางปุ๊บมันสิหงายขึ้นครับบัดนี้สิขันจากข้างล่างขึ้นข้างบนครับก็คือตีเส้นไปเพื่อจ่อหูก่อนครับ
ตามเส้นเพิ่นละมั้ง
จ่อหูมัน
ตามเส้นนะ
ถูกก่อน อืมว่าอยู่หม่องไหนหม่องไหน อืมจ่อหูลงไปแล้วบัดนี้ก็พี่เวลาพี่ขึ้นมันคือได้ยืดลงเลยครับบัดนี้ก็สิได้ฮู้จักว่า อยู่ตรงไหนตรงไหนกับการขันน็อตสกรูแหละครับนี่ต่างพงกำลังตีเส้นอยู่ ตีไว้รอบเลยครับเส้นอยู่หม่องไหนตีไว้รอบเลยอ่า อ่าเพราะว่าเขาสิได้เจาะหูน็อตครับขันหม่องไหนแน่ต้องเจาะต้องตีเส้นให้เบิดครับ นี่หม่องไหนขีดไปแต่พงหม่องนึงขอยกออกเลยค่อยเคลื่อน
มันเป็นยังครับ
ว่าเป็นหยังเนาะ
ตีแล้ว
อ่าตีละ
ตีแล้ว
นี่โอเคครับนี่ นี่ครับต้องตีไว้เบิดสิขันน็อตหม่องไหนก็ต้องตีไว้ครับเพื่อสิได้เจาะหูถือ นี่ครับ
เอาไปดิเจาะ
นี่คือบัดนี้จอหูนี่นะครับบัดนี้ คือจอน้ำเส้นนะครับว่าสิวางน็อตจากตัวจากตัว ใส่เลยครับบัดนี้จอไว้เวลานั้นก็พลิกขึ้นขันน็อตจากข้างล่างลงมายึดตัวนี้ครับ อ่าโอเคเข้าใจตามนั้นเด้อครับ นี่ ไอ้ด็อกเตอร์จอยเบิ่งเลยบัดนี้เอากลางๆเลยด็อกเตอร์เอ้ย พลาดครั้งใดครั้งหนึ่งแฝตีเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวข้างเอาจังไหน
อันนั้นว่าต้อง
อืม
ยิ่งจากข้างล่างขึ้นมาเอ๊ะ
จอขึ้นเอาลูกพี่
บ่ต้องเจาะคือเรา
มันก็ต้องจ่อลงไป
จอขึ้นเอาลูกพี่
เออเจาะคือเก่านี่ว่าเออ
ค่อยเออค่อยสิฮู้อืม จ่อไว้อ่า
จอ สองหูเดียวอะไรเหรอ
จ่อหูไว้ก่อนอืม
เอาพูดเดียวละ
ใส่ได้ยาละ
อืม
ได้อยากให้เขา
เจ้ารถ
ก็เลย สร้าง
โอ้ยโอ้ย
สร้างดิ่งก็ต้องเฮ็ดให้มันตรงๆแน่แล้วว่าบ่ตรงบ่ได้สิบ่ได้หาว่าซื้อดิ่งได้มาแบบใดอีกล่ะอืม เดี๋ยวสิมีคนคอมเมนต์ถามเลยคันจอหูบ่ตรงดิ่งได้มาจากไสอีกล่ะ
น้องมาให้
จอบ่ตรงสิว่าดิ่งเพื่ออะไรสิว่าอีกล่ะ
เดี๋ยวน้องมาให้นะ
นี่ครับคือจอหูเพื่อจะขัน ขันยึดตัวนี้ล่ะครับอืมแต่ว่าเขาก็ต้องตีเส้นก้อนนี่ครับเห็นว่าตีเส้นไว้แล้ว ตีเส้นแล้วก็จะจอหูครับเพื่อจะวางน็อตอืมเพื่อที่ขันน็อตนี่ นี่ครับ หลังจากไอ้ จอหูไว้แล้วมันนี่ก็ เอาลงขันครับอันเนี้ย ขัน
มาพี่เด้ง
นี่ครับ
ตัวหลังเจ้า
ขันข้างๆไว้ก่อนบัดนั้นยังค่อยจะงุบขึ้นขันข้างล่างขึ้นข้างบนครับอันนี้ นี่ครับ ตแม็กแล้วก็เห็ดลิ้นแล้ว เห็ดเหลียกไก่แล้ว อันนั้นแล้วเห็ดขาเห็ดเห็นล้มหมุนแล้ว นี่เห็ดกระบังล้มนั่นแหละคือเราเห็ดน่ะสามขายั่ง ติดเพข้างนี้นี่ ยั่งข้างนี้แล้วก็ยั่งข้างนั้นครับเพื่อสิล้มมันหมุนลองนี่ครับนี่ล้มช่องล้มได้เลยครับแบบไม้ได้เนี่ย อ่านี่นำเสนอแบบไม้ครับนี่ ปึ๊กปึ๊กนี่แล้วว่าหล่นขวนตรงนี้แล้วว่า ให้ลมมันหมุนจังคือพอยพ้นเคยบอกอะ ถ้าลมมันต่ำเขาเหลี่ยมเลยมันก็สิทำให้ลมซ้ำแล้วว่า อ่าถ้าลมบอบซ้ำแล้วเสียงก็สิบ่ม่วนแล้วว่าต้องให้ลมมันฟืดออกมานี่ก็โค้งลงโค้งมาเลยแล้วว่า อ่านี่แล้วว่าสูตรนี่แน่นอนดีๆแล้วว่า เลี้ยงสมุนไพรถามเราได้แล้วว่า ครับ นี่ครับการขัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือขันดินครับ ขันข้างนี้แล้วเราปิ้นกับขันข้างล่างครับมันนะ นี่ครับ มันนี่ก็จะขันสกรูครับมันนะ ขันเพื่อว่าสิยึดติดกับอันนี้ล่ะยึด นี่ครับยึดโค้งหม่องแขนหน้าดอกหม่องหยังไว้นี่ครับนี่ยึด
หูหูตัวนี้หู
นี่ครับขันจากข้างหลังเขาก็ต้องตีเส้นแล้วก็เจาะหูไว้ก่อนอย่างที่บอกครับนี่
มีหูอยู่คุณวะ นี่เพิ่มได้ตัวตรงกลาง เนี่ยตัวเนี้ย
อ่า
นี่คือหูมีเบิด
นี่เลย
นี่ครับ
เท่าที่มีอ่ะตัวเนี่ย ตัวเนี่ย
ครับการประกอบตู้เดี๋ยวแหวมาเบิ่งทางนี้อันนี้คือตาแม็กที่เฮ็ดบางหนึ่งนะครับที่ว่าเฮ็ดเป็นขาครับ
ตัวนี้ก่อน เพราะว่ามันจะ ขอบ
เพื่อสิวางลิ้นครับ อ่านี่ครับเฮ็ดเป็นขาสามแง่งครับนี่
มาพอ
เราสิประกอบอยู่นี่ก่อนแล้วเอาไปวางในหั่นแล้วก็ขันติดเลยครับนี่
อะไร
อืม
พอแล้วพอแล้วไปดิสองนิ้วเลย
นี่ครับ
ได้มันได้
ก็คือใส่กาวฮ้อนติกไว้เลยเดี๋ยวจังค่อยเอาสกรูขันอีกทีหนึ่งครับ
ที่ตัวนี้ตัวเดียว ที่มันอยู่ตรงกลาง ข้างพุ่นอ่ะ
ให้ลมมันหมุนที่ผมบอกนะครับ
เฮ้ยพอต้อง
แต่ว่าไม้ตัวนั้นเรามาเฮ็ดแบบไปซื้อ
เออได้แม่น
เวลาจะเอาไปแล้วก็ยกได้เนี่ยไปขันติดหันเลยครับ ต้องเพหัวใหม่นะครับเพสี่สิบห้านะครับเนี่ยมันจะได้รูปนั่นเพสี่สิบห้าทั้งสองข้างนะครับข้างพุ่นข้างพี่อ่าขอให้มันได้สนิทนะครับว่ามันสี่สิบห้าสิเป็นห้าสิบก็สร้างครับอ่าให้เพเอออันมองนี้ก็ให้กลมนะครับให้ม้วนนะครับเนี่ยพอล้มไอ้ไอ้เรียบใกล้มองเนี่ยอ่าลมมันสิได้อย่างที่บอกมันสิได้หมุนครับนี่นี่นิดๆก็เอาแล้วว่าเนี่ยอ่าเฮ็ดสวยงามพร้อมครับถ้าตัดว่าเป็นนี่ก็จะเป็นเหลี่ยมก็จะดูบ่ดีครับ
มีความรู้ได้
อ่าต้องกลมจังหน่อยเดี๋ยวสิมีกระดาษทรายมาหาอีกให้กลม
คือเครื่องพี่
นี่ครับกับการ ติดลิ้น ใส่ตีนครับ ใส่กกลิ้นนั่นแหละ นี่ครับ อันนี้ก็จะไปขันใส่ข้างในครับโอเค นี่ครับคือ วางลิ้นวางอย่างลงแล้วแล้วใส่ขาใส่อย่างแล้วเรียบร้อยนี่ครับ คือขันแล้วอันเนี้ยขันแล้วเรียบร้อยข้างล่างงุบขึ้นมาขันมาอย่างแล้ว
ได้ดอกได้แบบ
นี่ก็
ได้ดอก
อืม
ตัดทั้งเด็ก
เรียบร้อย
ปิดทางไหนกัน นี่ตัวปิดมั้ง
ปิดข้างหน้าไว้ปิดหน้าน้ำไว้ไล่ปิดอีกรอบนึง
อ๋อมีเท้าปิดอีกใช่ไหมอ๋อ
เออเฮ็ดหน้าปิดไว้ข้าวปิด
อืม
นี่ครับ
ปิดลง เสร็จแล้วครับพอดีเลยส่งไปครับ ตรงกันปะ ใช่ไหม แล้วเออจะ กดเด็กเข้า ตรงกันบ่ นี่เนาะ
ไหน
อืม
คือวางครับนี่วางทับความตรง
ตรงบ่
ว่า มองไหนมันสินูนที่หยังครับสิได้เกี่ยวครับถามว่าเสมอกันเกียร์มันเสมอกันเบิดเนี่ยครับ มองนี้ก็มองนี้ก็ต้องเสมอมองนี้ก็มองนี้ก็ต้องเสมอครับมองนี้ก็มองนี้ก็ต้องเสมอครับต้องเสมอกันไปเบิดบ่ให้มีหม่องคดหม่องโค้งถ้ามีหม่องคดหม่องโค้งมันสิเกิดหูฟิวครับ เวลาเขาปิดหน้าแล้วมันสิเกิดฟิวครับลมมันสิรวมกันบ่ได้ครับต้องให้ลมเป็นจังหวะเป็นช่องไผช่องมันครับ
ปรับเลย เออตัวทน
นี่นี่คือภาพรวมครับ
อืม อืมโอเค
อืมไปยอมมันลง
นี่ครับ กำลังหาครับเอาไม้ก็ได้ครับเออถ้าไม้ตรงๆมีไม้ตรงๆวางไปเปียกกันนี่เอาไม้นี่ขึ้นวางดูเนี่ยไม้เนี่ยเออหลังมันเออเอาเอาทั้งนี่เออทั้งเรียบน่ะเออเนี่ยทั้งเสีย
พูดไปแล้วว่าที่มา
เออ วางมึงดูเอาตกใจ นี่ครับเอาไม้อย่างเสียวางมึงก็ได้ครับจะเอาทั้งเรียบเด้อจะเอาทั้งเขาตัดเด้ออันทั้งเรียบตัดมาตรงเลยพี่น้องต้องเอาทั้งที่เขาเฮ็ดมาแล้ว นี่ครับวางหาเบิ่งครับหม่องไหนมันฟิวบ่ฟิวนี่ ซองเบิ่งขันมันบ่ฟิวก็ถือโอเคเลียนหาครับนี่เลียนจังซี่นี่ครับหมุนหาเลยหม่องไหนมันสูงมันต่ำก็ได้เกี่ยวครับต้องเบิ่งขีดไว้ติ๊กไว้มาหม่องไหนมันสูงมันหยังก็ได้เกี่ยวครับ นี่คือการหาหม่องฟิวครับ อ่าถ้าบ่ฟิวบ่หยังก็โอเคเพราะว่าหม่องนี้เฮาซับหน้าเฮาก็ต้องหาเอาฟองน้ำเอาหยังซับคือเก่าครับเพื่อสิมันยืดหยุ่นครับหม่องปิดหน้าดอกนะครับ อ่าเพื่อให้มันยืดหยุ่นได้ให้มันซับแรงดึงดูดให้แรงกระแทกเลยครับ นี่คือขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งฮะเบิ่งไว้พี่น้องอืม จุดสำคัญสำคัญบางแน่ๆพอพ้นไล่ให้ฟังเบิดแล้วอืม โอเค
อืม
หาเขาตีกันนะ
เจ้าเย็บได้เลย
นี่ครับคือเรียบร้อยแล้วประกอบลิ้นประกอบหยังเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ นี่ปีกขึ้นในเบื้องขันน็อตขันหยังเดียวเรียบร้อยครับน็อตนี่ต้องขันไปทีละขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนขันน็อตคือต้องขันน็อตมันเบิดครับหาเบิ้งหม่องไหนบ่ได้ขันหยังจ่อไปแล้วก็ต้องหาเบิ้งดีๆตรวจเบิ้งดีๆครับ อ่าขันให้มันเรียบร้อยนี่ครับเห็นบ่ น็อตสกรูนี่อย่าไปแพงครับขันเลยครับหนาๆแน่นๆครับ งานแอบดังของเฮานี่บ่มีหม่องยิงแม็กครับถ้าแบบนี้ต้องขันอย่างเดียวครับใส่น็อตสกรูขันอย่างเดียวครับ อ่าตู้รับประกันคุณภาพตู้แน่นหนาถาวรแน่นอนอืม สำหรับตู้ built-in นะครับอันนี้เป็นตู้ built-in ครับคือตู้งาน handmade เฮ็ดเข้ากับรูปรถครับอยากได้ตู้รูปใด แบบใดสามารถสั่งได้ครับ อ่านี่ โอเค วัด หาเบิ่งหม่องมันนั่นครับว่าให้มันเสมอกันอันนี้เราสิวัดออกคือว่าเจาะช่องย้อนบ่ซาแม็ก เจาะช่องใส่ดอกนั่นบ่ แต่ว่าก็ต้องอัดอีกที่นึงครับก็สิได้อัดหน้าดอกอีกที่นึงเพราะมันเป็นตู้แบมพาดครับคือตู้ฟาดครับ อ่าบ่เป็นตู้เปิดครับแต่ว่าที่เจาะเอาดอกฝังนั่นบ่ คือเปิดทางแต่ว่าสิได้อัดหน้าดอกอีกที่นึงครับนี่ครับ กับสูตรและวิธีทำของเรา เดี๋ยวผู้ใดอยากรู้ว่าตู้จะคิ้วจะคิ้วเดี๋ยวสิให้สร้างต่อมาเปิดเผยครับ อ่าช่วงนี้บ่เปิดเผยครับเป็นความลับอยู่นิดนึง <laughs>
ใช้เทคนิคมันมา
นี่ ที่ว่าจามแม็กเราตีเส้นหยังมาสิครับอันนี้คือตีเส้นขอบไม้นะครับยี่สิบมิลนะครับเนี่ย ตีเส้นขอบไม้ยี่สิบมิลเพื่อสิเจาะครับเนี่ย
ตอนที่ใส่ต้องมาลองใส่ข้างนอกก่อน
เพื่อสิเจาะเจาะใส่ดอกนะครับแต่ว่าเป็นตู้เปิดนะครับเจาะใส่ดอกแต่ว่าก็สิปิดเข้าไปให้เขาครับเดี๋ยวก็สิปิดให้เขา
ที่ใส่เลี่ยมได้ นะลูกพี่ ต้องมาลองเอียงใส่ก่อนหน่อย
อันนั้นเป็นหูพอดครับเป็นเจาะพอดครับนะที่เราตีเส้นไว้คือไม้ยี่สิบมิลครับที่เจาะนี่ครับเจาะเลยตามเส้นที่เราขีดไว้นะครับเนี่ย เจาะปึ๊บปึ๊บแล้วมันนี่ก็สิเอาดอกใส่พอดอกใส่แล้วก็สิปิดดอกอีกคือเก่าครับปิดหน้า อันนี้ก็คือเป็นหูพอดครับนี่ที่เราตีเส้น ช่องพอด อันนี้เป็นพอดเหลี่ยมครับว่ามันพอดกลม
ถอดไปนี่ไงอยู่
นี่ครับ
โอเคอยู่ เตียงเขาที่อยู่มัน
อืม
ตอนนี้ครับ
โอเค